เราทำบุญเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไปทำบุญที่วัด
ครับ
หรือการทำบุญมันไม่จำเป็นว่าต้องใส่บาตรอย่างเดียวใครใส่บาตรได้เป็นเรื่องดีมากเลย
อืม
หรือใครจะไปวัดได้แล้วไปได้ยินได้ฟังธรรมะที่วัดด้วยเป็นเรื่องดีมากเหมือนกันแต่ถ้าเราไม่มีเวลาในการทำไม่เป็นไรเลย บุญกุศลที่ได้มากกว่าการใส่บาตรมากกว่าการไปทำบุญที่วัดคืออะไรรู้ไหมการรักษาศีลห้าที่พูดไปเมื่อกี้นี้
อืม
เนี่ยสามอันสามระดับนี้นะไต่ตามลำดับไปนะมากที่สุดกว่าบรรดาบุญทั้งหลาย
ครับ
หนึ่งคือการรักษาศีลห้า
ค่ะ
ถ้าเรารักษาศีลห้าได้เนี่ยเป็นอภัยทานด้วยเป็นอเวรทานด้วยเป็นอภยาปัชชาทานด้วย
อืม
อภัยทานคืออะไรการรักษาศีลห้าการไม่ฆ่าสัตว์นั่นแหละคืออภัยแก่สัตว์ทั้งหลาย
ครับ
จากเดิมเนี่ยเราเคยทุบปลามาใช่ไหมฆ่าสัตว์มาตลอดชีวิตเป็นอาชีพวันนี้เลิกแล้วอยากรักษาอยากละเว้นจากการฆ่าสัตว์ให้อภัยทานยังให้อภัยสัตว์ยังให้แล้วเพราะอะไรเราไม่ทำลายชีวิตมาอีกแล้ว
อืม
เลิกเนี่ยไม่ฆ่าสัตว์ให้ชีวิตการให้ชีวิตเรียกว่าอภัยทานแก่ชีวิตนั่นแล้ว
ครับ
อเวรทานคืออะไรการไม่จองเวรต่อกัน
อืม
อ่าไม่จองเวรคืออะไรอเวระเนี่ยคือเราไม่ไปจองเวรไม่ไปอาฆาตพยาบาทมาดร้ายอ่าเราไม่คิดเบียดเบียนเราไม่คิดจะเบียดเบียนเขาไม่คิดโกรธเคืองเขาไม่คิดอยากทำร้ายทำลายเขานี่อเวระทานและละได้เพราะรักษาศีลเนี่ยถ้าเรามีเจตนาคิดอยากจะทำลายชีวิตเขาแสดงว่าเราไม่มีอเวระเราไม่ละแต่การรักษาศีลเนี่ยมันจะนำมาสู่ใจเราด้วยทำให้เราเนี่ยไม่อยากทำผิดอภยาปัชชาทานเราจะไม่เบียดเบียนคนอื่นเพราะการผิดศีลมันคือการเบียดเบียนใช่ไหมเพราะฉะนั้นการรักษาศีลอย่างเดียวจึงได้ครบทุกอย่างเลยเห็นไหมมันจึงมีผลมากอานิสงส์มากนี่เรื่องของเอ่อการรักษาศีล
ครับ ครับ อืม อืม อืม
ค่ะ
สอง เรื่องของการเจริญเมตตาการฝึกเจริญเมตตาเนี่ยคือปรุงแต่งจิตให้เกิดอารมณ์ของการช่วยเหลือคนอื่นปรารถนาดีกับคนอื่น
ครับ อืม
พุทธเจ้าบอกว่าอันเนี้ยแม้เรามีจิตเมตตากับใครคนใดคนหนึ่งปรารถนาดีกับใครคนหนึ่งแม้เพียงชั่วสูดดมของหอม
ค่ะ
เคยดมดอกไม้ไหมสูดลมหายใจปื๊ดหนึ่งเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าเจริญเมตตาเพียงแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆแค่เนี้ยมีผลมากอานิสงส์มากมากกว่าการทำบุญทั้งหลายทั้งหมดเลยเหนือกว่าการรักษาศีลห้าอีก
อืม ครับ
เออยิ่งขึ้นไปอีกตัวสุดท้ายสูงสุดเลยคืออะไรตามเห็นว่าในโลกเนี้ยไม่มีอะไรเป็นตัวตนจริงไม่มีความเป็นเราเป็นเขาไม่มีใครเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในอะไรไม่มีตัวตนทุกอย่างเนี่ยเดินสู่ความเสื่อมไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความจางคลายเสื่อมสลายแตกทำลายไปเป็นธรรมดาถ้าเราพิจารณาตามความเป็นจริงยอมรับตามความเป็นจริงว่าเฮ้ยเราทุกข์ได้เนี่ยเพราะมันมีเหตุปัจจัยในความทุกข์นะเพราะเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนี้เราจึงทุกข์ตามมันนะถ้ามองตามนี้ได้พระพุทธเจ้าบอกว่าทำแค่เพียงชั่วลัดนิ้วมือเดียวจังหวะลัดนิ้วมือคือดึงเข้ามาแค่เนี้ย
อืม อืม
อืม
จังหวะเดียวเลยสั้นๆแค่เนี้ยพระพุทธเจ้าบอกว่ามีผลมากอานิสงส์มากยิ่งกว่าทุกอย่างที่พูดมา
ค่ะ
ทำบุญกับพระอรหันต์ร้อยรูปก็ไม่สู้การทำตัวนี้ตัวเดียว
อืม
สามอย่างที่อาจารย์พูดมาแม้กับทำบุญกับพระพุทธเจ้าร้อยองค์ก็ตามสามอย่างนี้มีผลมากอานิสงส์มากกว่าการทำบุญกับพระพุทธเจ้าเพราะอะไรมันกลับมาแก้ไขที่ตัวเอง
ค่ะ
เออ
โดยไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองที่ไหนไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยใครพึ่งตนพึ่งธรรมพระพุทธเจ้า
ค่ะ
จึงมีผลมากอานิสงส์มากที่สุดในการทำบุญทั้งหมด
อืม
ทำที่บ้านได้มารักษาศีลห้า
ครับ
เจริญรักษาศีลห้าทำที่บ้านก็ได้ทำที่ทำงานก็ได้ฝึกปรารถนาดีกับคนอื่นทำที่บ้านได้ไหมตรงนี้ก็ทำได้ใช่ไหม
ครับ
อ่าฝึกพิจารณาตามความเป็นจริงว่าเออมันทุกข์มันก็เป็นเรื่องปกติแล้วเดี๋ยวมันสูญเสียมันก็เป็นเรื่องปกติเดี๋ยวมันก็ได้มา ทำได้ทุกที่ไหมเข้าห้องน้ำทำได้ไหมได้หมดเลยเห็นไหมนี่บุญกูเกิดตลอดเวลาเลยบุญกุศลเกิดในใจตลอดเวลา
ทำได้ อื ม ครับ
นี่ได้ผลมากที่สุด
อืม